บอกเราสวัสดีค่ะ มาแนะนำรถกระบะมือสองสวยๆให้ท่านได้จับจองกันนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะเป็นรถ toyota vigo ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ หน้าท้ายเดิมๆ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี พร้อมใช้ค่ะ กระบะไม่ฉีก คัสซีไม่ผุ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี หกเก้า นะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสด เน้นตามสภาพนะคะทุกท่าน เพราะเป็นรถมือสองก็ย่อมมีเสื่อมโทรมตามกาลเวลากันบ้าง ตามอายุของการใช้งานกันบ้าง เป็นเรื่องปกติค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ รถจอดอยู่ อุดรธานีค่ะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อโทรได้เลยนะคะ ตามเบอร์ผู้ขายใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขายเรียบร้อยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีค่ะ